เป็นนางมารร้ายไปละเมื่อกี้อะ มันกวนเด้ลูก แต่พอส่ำใด 7 ปีแล้วก็ยังกวนแม่อยู่ รำคาญมันอยู่เด้นี่ เริ่มความอดทนบ่ไหวแล้ว เมื่อกี้ความอดทนหมด อายุ 7 ขวบแล้วยังเล่นคือจั่งหยังอยู่ ถ้าถามว่ามันมีปัญหาสมองบ่ มันบ่แม่นดอก มันบ่ได้มีปัญหาสมองหยังดอก เด็กมันมัก เด็กมันติดเล่นจ้ะ มันเห็นทุกอย่างเป็นเรื่องเล่นเบิด ถามว่ามันมีปัญหาสมอง มันบ่ได้มี มันเรียนเก่งค่ะ ก็เป็นเด็กแบบสาวห้าวอะจ้ะ มักเล่น บางเทื่อแม่ก็รำคาญอยู่ เพราะว่าแม่เป็นอินโทรเวิร์ต <laughs> แม่เป็นอินโทรเวิร์ต แล้วลูกอะเป็นเด็กมักเล่น บัดนี้ อ้าว หาความเข้ากันบ่มีเลย บางเทื่อเราก็เบิดความอดทนอยู่จ้ะ ก็เลยโดนไปเลยเมื่อกี้ ตุ๊บตับนิดนึง นมสองขวด บ่รู้จะพอหรือเปล่า ถามว่าอยากมีลูกอีกคนนึงบ่ โอ้ บ่กล้ามีแล้วเด้อ ย้าน บ่กล้ามีแล้วล่ะจ้ะ นี่แหละค่ะ ใส่นมประมาณนี้ บ่รู้ว่ามันจะข้นไปบ่ เดี๋ยวเด้อ ย้านว่ามันข้นไปเลยนี่ เดี๋ยวนี้จะออกไปซื้อของแล้วก็จะเอาขยะออกไปทิ้งเนาะ เพราะว่าขยะเนี่ยมีทุกมื้อ จักหยังของมันดอก แก้วมันก็ออกมาเล่นเบิ่งแน่นี่ อยู่ดีๆ ก็ไปเอาแก้วออกมาถือเล่นน่ะนะ มันเป็นอีหยังที่เห็นแล้วสูนน่ะ บอกให้เซา เซา เซา มันก็บ่เซา ได้แล้วค่ะ นี่ละโถใหญ่ๆ นี่สิให้แฟนกินประทังความหิวไปก่อน แล้วก็อีกสักแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยออกไปซื้อข้าวซื้อของเข้าเฮือนเข้าซาน ไข่เบิด ได้แค่นี้ละจ้า